สวัสดีครับทุกคนผมก็พามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จากช่องต่อต่อของแน็กชาลีนะครับ ที่ลงไว้ล่าสุดเป็นคลิปล่าสุดนะครับ ทุกคน แล้วก็มีน้องขุยอันเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับคอมเมนต์ว่าทำไมผอมเร็วขนาดนี้นะครับ และผมก็จะพาไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆเขาคอมเมนต์กันว่ายังไง คือสองคนนี้เขาส่องกันตลอดนะทุกคน ผมก็จะพามาดูคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่า มาอีกแล้วลูกพี่อาการลงคลิปบ่อย อารมณ์ดีมาอีกแล้ว มาดูเม้นต์ตอบกลับนะครับ จากเม้นต์เมื่อสักครู่เขาก็บอกว่าอีกไม่เกินสามวัน ต้องมีอะไรดีๆ ให้พวกเรา รอบก่อนก็อาการนี้แหละ วันนั้นปล่อยสามคลิป และผมก็จะมาดูคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์น้องขุยอันนะครับ คอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่า เป็นห่วงพี่ชายหรือคะ และคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็บอกว่าเพลง สอง เอ็ม แล้วเมื่อไหร่จะลงคลิปเต้นจ้าและคอมเมนต์ตอบกลับต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าถ้าคุณอยากผอมไวเหมือนพี่แน็ก คุณต้องลองให้พี่แน็กสอนออกกำลังกายดูครับ เม้นต์ต่อมานะครับ เม้นต์นี้ก็บอกว่าอันอันใจเย็นลูก และอีกเม้นต์ตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าอันอันผู้ไม่เคยเบรก ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าผอมเร็วแล้วหล่อไหมคะ แล้วก็ต่อมานะครับ ทำไมเม้นไวขนาดนี้ อีกเม้นต่อมานะทุกคนเม้นนี้ก็บอกว่าพวกเรามาทวงคลิปเต้นคู่ครับ ซี อี โอ และคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าลูกพี่ผมลดน้ำหนักรอสาวมาหา ไม่รู้ใช่คุณไหม เม้นต่อมานะครับ เม้นนี้ก็บอกว่าพวกเรามาทวงคลิปเต้นนะจ๊ะครบ สอง เอ็ม แล้ว และคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าไหนบอกจะมาเม้นแรกหนูช้าไปนะคะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้เลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเปลี่ยนผ้าเบรกบ้างนะหนูอันอันต่ออีกสักคอมเมนต์นะครับ ทุกคนคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า เพราะเขาคิดถึงคุณจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับเลยผอมอย่างรวดเร็ว
โอเค.